สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์โคมไฟดึงดื๋อค่ะ
สลามโคมไฟดึงดึงสี
ส้มฮาโลวีน
สีส้มทำไมถึงคิดว่าเป็นฮาโลวีน
เพราะว่าฟักทองฮาโลวีนค่ะ
อ๋อมันเหมือนสีของฟักทองฮาโลวีนนี่เอง อันนี้เราแวะมาจาก
นี่ไงคะ
ระหว่างทางนะคะที่ทำงานใช่
นี่ไงคะ เป็นรูปฮาโลวีนตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ฟักทองฮาโลวีน ร้านนี้จะเป็นร้านที่คุณแม่กับน้องแฟนซีแวะบ่อยที่สุด
หนูตื่นเต้นแล้วอยากแก่แล้วอ่ะ
ตื่นเต้นนะหรอคะเพราะว่าร้านนี้อ่ะเปิดเลยค่ะ
ค่ะ
ร้านนี้อยู่ระหว่างทางกลับบ้านของคุณแม่ ที่ทำงาน ที่ทำงานคุณแม่กับโรงเรียนน้องซีกลับมาบ้านแฟลตนี่เอง
ข้างใน
สลามนี้ราคากี่บาทคะลูก
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาท เวลาเล่นสลามเสร็จแล้วต้องเก็บไว้ที่ เด
ขวดิ
มนะคะ เราจะเทสลามออกมาใส่มือค่ะ
เห็นไหมคะมันดึงดีอ่ะ
ดึงดือมากเลยค่ะ
ดื้อ ดึงดี ดี
ยืด ยืดออกมาแล้วไม่วางบนที่นอนค่ะลูก
ไม่ติดอ่ะ
ดึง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 ก็ไม่ติดที่นอนอยู่ดีใช่ไหมคะ
มันไม่ติดอ่ะ มันไม่ติดอ่ะ
ไหนคุณแม่ขอจับเนื้อสัมผัส อือหือ
ดื้อไหมคะ
ดื้อมากค่ะลูก มันเป็นรามที่แบบ จิ้มไม่ค่อยฟินนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีเสียงในตัวของเขาเอง เขาจะออกแนวเนียนๆ ดีๆไปอย่างเงี้ยนะคะ
เพราะว่าใช่ครับถ้าร้านเด็กเขาจะไม่มีเสียงจิ้มค่ะ
ใช่ค่ะ
จิ้มก็ไม่ฟินด้วยค่ะ แต่จิ้มก็ยังฟินอยู่นะในจิ้มในขวดอะ
ใช่ ได้ค่ะ
เอาออกมาแล้วใส่มือคุณแม่ได้ไหมอะ
เอาออกมาแล้วได้ค่ะลูก
นี่ไงคะติดไฟอยู่ค่ะ
ใช่ ติดฝาอยู่ยังเหลืออีกนิดนึงนะคะ ก็ปริมาณเยอะเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมเนี่ยค่ะ ยี่สิบบาทหมดเลย ต้องรวมไว้อย่าให้เขาแตก ส่วนหลอดไฟ เปล่าๆก็คือ ในระหว่างที่เราไม่ได้ใช้สลามก็คือ ก็ใส่แบบนี้นะคะ เหมือนหลอดไฟจริงมากๆเลย แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลิกเล่นเราก็จะเก็บสลามไว้ใน อันนี้นะคะ
ขวด
เพื่อเพื่อที่วันหลังเราจะได้เล่นนานๆเนาะ
เดี๋ยวเรา
มันน่าจะเรืองแสงนะเนี่ยลูก แม่ว่าสลาม มันจะแผ่ได้เหรอคะ เนื้อสัมผัสมันดื้อขนาดเนี้ย
ไม่ได้ค่ะ
อืม
เราปิดไฟดูสิ
<laughs>
คนอื่นเขารีวิวเรือนแสงกันอ่ะ
ไหนไหนน้องซีลองหลับตาที่เอามือป้อง <laughs> แม่ว่าเรืองแสงแน่ๆเลย เพราะว่ามันเป็นสลามหลอดไฟ ใช่ อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ถือไว้ให้แล้วน้องซีไปปิดไฟมานะคะ นะคอยดูกันนะคะว่าอะไรอยู่ในมือแม่ ดึงดึงเดี๋ยวให้น้องซีไปปิดไฟเลย
แม่จะพาหนูไปที่ไหน
ไปเองค่ะลูก นี่ คอยดูนะคะ
หนูก็ไปดู
ว่าน้องซีปิดไฟแล้วจะเห็นอะไรอยู่ในมือคุณแม่ไหม น้ำหนึ่ง น้ำสอง ฟิงแวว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  ไม่เห็นอะไรเลยค่ะคุณลูก แสดงว่าไม่ใช่สลามเรืองแสง
บอกแล้ว
<laughs> แม่คิดเอง ฟินนะคะลูก
ฮะ
ฟิน
เป็นอะไรแม่
สวยไหมคะ
สวย ที่มันก็ไม่ค่อยฟินดีๆค่ะ
ดีดีนะ
ดีๆแบบทำอะไรไม่ได้ค่ะเล่นได้อย่างเดียวค่ะ
ใช่ เล่นได้ แล้วเวลาเลิกเล่นเราก็จะเก็บไว้ในหลอดไฟอันเดิมนะคะ เพื่อว่า ให้เราสำหรับคลิปนี้คุณแม่กับน้องแฟนซี
สติกเกอร์หนูไม่อยากถอดออกอ่ะ
จ้า คุณแม่กับน้องแฟนซี ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด
ความเรื่องของสลามนี่ดีมากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ค่ะลูก
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ หนูแน่นะคะ เพื่อไม่ให้ชมคลิปของหนูค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก